สถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่
วันนี้ 2 ตุลาคม 2568 ตามคำสั่งของพันตำรวจโท สุจิต ปิริยะ สารวัตรสถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะ สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกสิริชัย ชุมทอง รองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะ พร้อมชุดปฏิบัติการสายตรวจและชุดปฏิบัติการสืบสวน ออกตั้งจุดตรวจจุดสกัด บนเส้นทางสายรอง เพื่อตรวจค้นบุคคล ยานพาหนะและสิ่งผิดกฎหมาย ป้องกันการกระทำความผิดทุกรูปแบบ เพื่อความผาสุกของประชาชนในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะ ตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติด ป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่ ผลการปฏิบัติตั้งจุดตรวจเป็นที่พอใจของประชาชน และผู้ประกอบการต่างๆ ในพื้นที่เป็นอย่างดี